รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กัน เพราะคุณยังไม่รู้เลยเขาจะปรับครม.กันเนี่ยนักข่าวไปถามว่าท่านนายกครับทราบไหมครับว่าจะปรับเพราะผมไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่มีไม่มีการปรับปรากฏรายช่วงรายชื่อใครจะไปอยู่กระทรวงไหน นะสุทินโดนปลดออกหมอชลน่านปลดออกเผ่าพันธุ์ได้ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยการคลังคนนั้นคนนี้อะไรต่าง เขาเปิดเผยรายชื่อเขาเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วท่านนายกเศรษฐาบอกผมไม่ทราบเลยครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ก็เขาไม่เคยปรึกษาคุณนะครับเขาปรึกษาใครล่ะครับคุณทักษิณ มีอะไรก็จันทร์ส่องหล้ามีอะไรก็จันทร์ส่องหล้าดูขนาดสงกรานต์เลยมีใครไปรดน้ำดำหัวท่านนายกเศรษฐามีไม่มีนะครับ นะเดินอยู่สองคนกับลูกสาวน่ะ ชายหาด เอ่อจังหวัดอะไรเนี่ยประจวบคีรีขันธ์หัวหินเดินสองคนกับพ่อลูกอ่ะ นะผมดูข่าวแล้วผมเหงาแทนแหละ นะเออส่วนไปไงพี่ทักษิณหรือวงเล็บพี่เหลี่ยมผมเนี่ย แกไปนู่นไปไงเชียงใหม่ไปไงโอ้ยนักข่าวเต็มเลยคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเดินตามมายกพวงมาลัยยกมือไหว้เลย นะครับขนาดสุทินโดนกำลังจะโดนปรับออกยังยกมือไหว้เลย ปรากฏพี่เหลี่ยมแกมองไม่เห็นครับ พวงมาลัยก็มองไม่เห็นแกเลยไม่ได้รับแกรับทุกคนดันไม่ได้รับของพี่สุทินไปก็สงสารแก แต่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้เท่าไหร่หกเดือนก็ไปแล้วกลับเหมือนเดิมนะกลับอีสานบ้านเรา พี่สุทินช่างแม่งเขาปลดก็ช่างมันไปเราก็เป็นอีสานเหมือนเดิมเนี่ยโลกแห่งความเป็นจริงก็เป็นอย่างนี้นะ นะผมก็รู้จักพี่สุทินแกเป็นคนน่ารักนะ ผมไปบรรยายสอนหนังสือในต่างจังหวัดเจอบนเครื่องแกบ่อยแกเป็นคนน่ารักพี่สุทินเนี่ย นะนี่ก็แกก็ต้องกลับไปอะไร ร้องเพลงเป่าแคนทางภาคอีสานต่อเพราะว่าพี่เหลี่ยมแกไม่รับไหว้ นะก็สงสารแกอยู่เนี่ยเนี่ยนะครับก็ว่ากันไปครับ เออนะครับอืม เออ นะครับอืมอืมว่ากันไป นะครับนะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเขาให้วิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ นะใครจะเชียร์รัฐบาลก็เชียร์ไปนะครับอ่าพี่เดลงสสในอนาคตหรือไม่ครับอ๋อคงไม่นะครับ เป็นแบบนี้ดีแล้วครับเราก็สามารถทวงถามนโยบายของรัฐบาลได้ นะค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนปริญญาตรีรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายแก้ปัญหาหนี้ในนอกระบบประชาชนเลือกเศรษฐาประชาชนจะเป็นเศรษฐีตอนนี้ยังไม่ได้เป็นครับเป็นฝีหรือแสถีอย่างเดียว นะครับทุกอย่างอะไรไม่ดีขึ้นการท่องเที่ยวแม่งก็ ยังไม่ดีขึ้นเชียงใหม่ฝุ่นพิษก็ลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนเดิมนี่มาเช้าก็ไฟไหม้ป่าแถวดอยสุเทพรัฐบาลโผล่หัวไปดูด้วย ผู้ว่าโผล่หัวไปดูด้วยและบอกความจริงกับประชาชนและนักท่องเที่ยวว่าฝุ่นพิษลำดับต้นๆของประเทศเชียงใหม่แก้อะไรไม่ได้เลย นะผมก็เป็นประชาชนก็ทวงถามแม่งทุกวัน นะครับทวงถามทุกวันว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาฝุ่นพิษที่เชียงใหม่อย่างไรไม่ใช่วันๆจะเชิญคนมาเที่ยวเชียงใหม่เชิญมาเที่ยวเชียงใหม่บอกเขาด้วยนะว่าเชียงใหม่ฝุ่นพิษอันดับต้นๆของโลก นะ นะครับต้องแก้ไขครับเราต้องต้องตามตามทวงถามทุกวัน ใครจะโกรธจะเกลียดพี่เดก็ช่างแม่งเถอะ แต่กูเป็นคนไทยกูก็มีหน้าที่ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นปากเป็นเสียงติดตามเรื่องว่าเมื่อไหร่รัฐบาลเพื่อไทย จะแก้ปัญหาฝุ่นพิษที่เชียงใหม่ได้คนแม่งจะตรงจะตายหากันหมดแล้ว นะครับนะอ่านะฮะอันนี้ก็ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนกูก็จะพูดอย่างนี้ทุกวันช่วยไปแก้ปัญหาฝุ่นพิษด้วยทุกวันนี้ทำอะไรครับแล้วก็ลพบุรีแก้ปัญหาลิงด้วยทุกวันนี้ลิงแม่งก็ยังเพ่นพ่านเหมือนเดิมใช้วิธีการเอาหนังสติ๊กไปยิงบ้างละ จับใส่กรงบ้างละล่าสุดนี่ก็โดนคนด่าแล้วครับทรมานสัตว์ อากาศก็ร้อนเสือกเอาลิงมาใส่กรง นะเดี๋ยวลิงตายห่าก็โดนด่าอีก นะเพราะฉะนั้นต้องมีวิธีการในการแก้ปัญหาลิงไม่ใช่กลับไปขังแล้วก็เสร็จแล้วก็ตายห่ากันหมด นะครับแม้กระทั่งการจับหมา เนาะหมาซาร่า นะหมาซาร่าที่หายไปหมาหวงชามข้าวนะยายเข้าไปยุ่งกับชามข้าวมันเลยกัด ได้รับบาดเจ็บนะหมาพันธุ์ไทยหลังอานนะครับหลังจากนั้นเจ้าของก็ยกให้เทศบาลไปเทศบาลก็ไปไงเอาเอาเอาอะไร เอา ไม้ไม้งอกหรือไม้อะไรนะไอ้ไม้สามง่ามเนี่ยนะไปงัดไปไปจับมัน นะแล้วก็มัดมือมัดเท้าจับใส่กระสอบเหมือนจะเอาไปทุบหรือไงก็ไม่รู้ล่ะแล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า หายไปครับ นะครับ เอาไปดูแลแต่ปรากฏไม่สูญหายไปตอนนี้ก็ประชาชนก็ด่ากันชิบหายเทศบาลแห่งหนึ่งไม่ต้องไปเอ่ยชื่อแม่งอะนะไม่รู้วิธีการจับหมาเนี่ยเหมือนกับจับแบบ เอ่อหรือเหมือนกับจับคนร้าย นะนะนะจับใส่กระสอบมัดมือมัดเท้าไม่รู้หายใจออกหรือเปล่าแล้วตอนนี้ปรากฏว่าน้องซาร่าหมาไทยพันทางเนี่ยหายไปแล้ว นะครับเทศบาลต้องรับผิดชอบไหมประชาชนก็ด่ากันชิบหายเลยนะ เรื่องนี้มองเป็นเรื่องเล็กอ่าบางคนมองเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับผมมองเป็นเรื่องใหญ่เพราะผมเป็นคนรักหมาเราเลี้ยงหมาเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมัน นะครับอย่างผมเนี่ยผมเลี้ยงหมาอ่าบางแก้วสองตัว นะครับนะแล้วก็เม้นอ่าแล้วก็เลี้ยงหมาพันธุ์ผสมบางแก้วอีกหนึ่งตัวแล้วก็อ่าเลี้ยงหมาไทยอีกสองตัวก็สี่ห้าตัวผมก็โดนโดนหมาบางแก้วกัด มันก็ใจผิดก็กัดผมก็เลือดไหลเข้าโรงพยาบาลไปสองรอบแต่ผมก็ยังเลี้ยงนะครับผมไม่เอาหมาไปปล่อยไปอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นใครแล้วแต่นะเอาหมามาเลี้ยง เราเป็นพ่อมัน นะเป็นเจ้านายมันมันไม่มีทางเลือกมันเป็นเดรัจฉานเพราะฉะนั้นคุณเอามาเลี้ยงแล้วคุณต้องเรียนรู้ธรรมชาติมันคุณโดนกัดก็ต้องเลี้ยงมันต่อผมไม่เลี้ยงมันต่อทุกวันนี้ผมเลี้ยงมาจนแม่งตายไปตัวแล้ว ไอ้สิงโตตายไปแล้วมันกัดผมสองรอบสามรอบ แต่สุดท้ายผมก็ต้องเรียนรู้เข้าใจมัน ผมไม่โกรธมันเลย นะครับเพราะฉะนั้น เอาหมามาเลี้ยงต้องมีความรับผิดชอบต้องเรียนรู้ธรรมชาติของเขาไม่ใช่ว่าโดนกัดแม่งก็ปล่อยนู่นปล่อยนี่เอาไปปล่อยวัดปล่อยเทศบาลบ้างอะไรบ้างมันไม่ใช่การแก้ปัญหาเราต้องเรียนรู้เขาต้องมีความพร้อมก่อนจะเลี้ยง นะเราต้องมีความพร้อมต้องศึกษานิสัยสัตว์ธรรมชาติของสัตว์แล้วก็ต้องอบรมสั่งสอนแนะนำคนในครอบครัวว่าต้องมีความระมัดระวังอย่างไรนะถ้าคุณไม่พร้อมอย่ามาเลี้ยงผมเองเป็นคนรักหมา และผมเองก็เคยเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับ Watchdog Thailand มาก่อน นะครับ Watchdog Thailand เนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยผมเคยเป็นที่ปรึกษาและ เคยช่วย พาเจ้าของไปแจ้งความเตี้ยมชจำได้เตี้ยมชตอนนั้นน่ะ Watchdog เขารับผิดชอบแล้วตอนหลังเตี้ยแม่ก็โดนตำรวจ อุ้มไปแล้วก็ฆ่าตายซะ ผมเป็นคนพาไปแจ้งความดำเนินคดีนะลองไปดูข่าวเก่าๆพี่เดเนี่ยเป็นคนช่วยเตี้ยมช และก็เคยเป็นที่ปรึกษา Watchdog มาแต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้ว นะและก็ทำคดีเกี่ยวกับอาสาสมัคร ที่โดนฟ้องเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือหมาเนี่ยนะครับเนี่ยผมไปทำคดีเนี่ย แล้วอ่านะศาลชั้นต้นแพ้ นะศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาชนะอืมนะครับนะนะครับนะอันนี้ก็เรียนให้ทราบอ่ากรณีเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือเนี่ยอาอาสาสมัครช่วยเหลือหมาเพราะนั้นกรณีจับหมาเนี่ย ยัดใส่กระสอบ มัดมือมัดเท้าเนี่ยส่วนตัวนะครับด้วยความเคารพผมไม่เห็นพ้องด้วย ไม่เห็นด้วยว่าเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยการจะจับหมาหรืออะไรต่างๆเนี่ยเทศบาลเนี่ยควรจะไปจ้าง หรือไปขอร้องผู้เชี่ยวชาญด้านสุนัขมานะอาจจะเป็นตำรวจ ที่ฝึกสุนัข หรือทหารหรือหรืออาอาสาสมัครที่มีความเชี่ยวชาญไม่ใช่จับมัดมือมัดเท้า แล้วก็เอาเชือกดึงคอหายใจไม่ออกไม่รู้ตายห่าไปยังซาร่าอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเข้าใจว่าเทศบาลหวังดีอาสาสมัครหวังดีแต่คุณมีความรู้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของสัตว์ก็อย่าไปทำเลยด้วยความเคารพ นะใครเจอซาร่า นะครับก็ช่วยติดตามมันกลับมาด้วยนะครับสงสารมันมันเดรัจฉานมันไม่รู้หรอกกัดคนกัดอะไรต่างๆนะมันเข้าใจผิดคิดว่ายายจะไปย่างไปแย่งชามข้าวมันแค่นั้นมันเดรัจฉาน ผมไม่เคยโกรธมันเลยนะครับหมาผมไม่สิงโตนะแม่งกัดผมสองรอบสามรอบผมต้องไปเข้าโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่เนี่ย สองครั้งแม่งกัดกันไปเลือดเลือดสาดเลย มันกัดผมเสร็จแล้วยังเดินกลับมาหาผมอีกนะดูสันดานมันเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันเดรัจฉานอันนี้ก็เรียนให้ทราบพี่น้องนะครับเรื่องซาร่านะฮะนะก็ เรียนให้พี่น้องประชาชนประชาชนได้ทราบนะการจับสัตว์ด้วยวิธีการรุนแรงทำสัตว์หายไปเนี่ยเห็นได้ข่าววอชดอกไปแจ้งความแล้วมันอาจจะเข้าข่ายเกี่ยวกับเรื่องการทรมานทารุณกรรมสัตว์มันก็เป็นไปได้อันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนได้นะศึกษาหาความรู้กันนะครับว่าคุณจะเลี้ยงสัตว์ถ้าคุณไม่พร้อม อย่าเอามันมาเลี้ยง และโดนกัดปุ๊บไม่ใช่เอามันไปปล่อยต้องเรียนรู้ ต้องต้องมีโอกาสให้มันได้อยู่ต่อไป นะครับนะแล้วเอาไปปล่อยแล้วมันจะทำยังไงล่ะ มันเคยอยู่กับเรามาเราเลี้ยงมันมาแล้วอยู่ดีพอมันกัดแล้วก็เอาไปทิ้ง นะผมไม่เห็นด้วยครับถ้าไม่พร้อมอย่าเอามันมานะอย่าเอามันมาเลี้ยงจำไว้เลยนะฮะ นะครับเหมือนลูกเราเนี่ยเกิดมาสักพักลูกไม่ดีก็ปล่อยแม่งทิ้งไปทั้งเอาไปปล่อยวัด นะเออเอาไปไว้บ้านตาสงเคราะห์มันถูกต้องไม่ใช่ นะเพราะคุณไปเอามันมาเลี้ยงถ้าไม่พร้อมอย่าเอามันมาเลี้ยง นะครับอืมนะ ดูนะครับมีอะไรบ้างครับอืมนี่หลายๆคนในจิรวัตรบอกว่าคิดว่าน้องซาร่าน่าจะตายไปแล้วอืมอ่า อืมนะครับ เออนะครับ เอ่อเดี๋ยวดูนะครับมีอะไรบ้างครับอืมอ่านะฮะ นะครับว่ากันไปนะฮะ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูนะมีข่าวสารอะไรบ้าง อ้อ โรงน้ำแข็งบางละมุงระเบิดแอมโมเนียรั่วบาดเจ็บเกือบหนึ่งร้อยคน นะ เอ่อในบ้านเอื้ออาทรได้รับผลกระทบหนัก นะครับนี่ก็คือปัญหานะครับโรงงานน้ำแข็งที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีแอมโมเนียรั่ว นะ ทำให้คนได้รับความเดือดร้อนเป็นร้อยคน นะได้รับได้รับผลกระทบจากสารพิษ นะ นะครับ บางคนขับรถก็มองไม่เห็นต้นทางไม่เห็นเส้นทางบ้างอะไรขับรถเกิดอุบัติเหตุก็มีดูข่าวเมื่อเช้านี้ คำถาม คำถามนะครับไปยังรัฐบาล ไปยังรัฐมนตรีที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง แอมโมเนียพวกนี้น่าจะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมหรือเปล่าว่า พวกคุณ ได้มีมาตรการป้องกันอย่างไรบ้าง ที่จะไม่ให้เกิด นะ การรั่วไหลของสารพิษพวกนี้ ทั้งแคดเมียมทั้งแอมโมเนีย เกิดในเวลาไล่เลี่ยกัน กระทรวงอุตสาหกรรมรัฐมนตรีใครรับผิดชอบกูไม่รู้ แต่กูไม่เคยเห็นหัวมันเลย ถามว่า พวกท่าน ได้มีมาตรการในการป้องกัน เรื่องสารพิษอย่างไรบ้าง นะท่านมีมาตรการป้องกันอย่างไรท่านมีมาตรการในการตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรมบ้างไหม นะเคยเข้าไปตรวจสอบไหมว่าโรงงานนี้แม่งเป็นยังไงบ้างมาตรการในการ บริหารโรงงานดีหรือไม่อย่างไร นะเคยเข้าไปดูไหม ถ้าเข้าไปตรวจสอบมันก็จะพบปัญหาว่า เออสารพิษจะรั่วหรือไม่รั่วแอมโมเนียแคดเมียมต่างๆเนี่ยมันได้รั่วไหลจนพี่น้องประชาชนเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นร้อย รัฐบาลต้องรับผิดชอบอะไรไหม นายกเศรษฐาต้องรับผิดชอบอะไรไหม